ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งการวิจัยในการสร้างและพัฒนาองค์ความรู้แบบบูรณาการข้ามศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจใน 3 มิติ ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อสร้างฐานความเข้มแข็งของประเทศ และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแบบสมดุลในปัจจุบัน ศูนย์เชี่ยวชาญ BCG ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากกองทุนรัชดาภิเษกสมโภชจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้รับการจัดตั้งให้เป็นหน่วยปฏิบัติการวิจัยเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 และได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 มีวิสัยทัศน์และพันธกิจ มุ่งเน้นการเป็นผู้นำและพัฒนา ผลิตองค์ความรู้ งานวิจัย และนวัตกรรม ในลักษณะสหสาขาวิชาให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG สู่การต่อยอดประยุกต์ใช้ ในการแก้ไขปัญหาระดับชาติและนานาชาติ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาองค์ความรู้งานวิจัยนวัตกรรม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตครับ
ศูนย์เชี่ยวชาญ BCG ประกอบไปด้วย อาจารย์ นักวิจัย และบุคลากรศูนย์ที่มีความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี นอกจากนี้ ศูนย์ BCG มีงานวิจัยที่โดดเด่นมากมาย เช่น โครงการการสังเคราะห์ข้อเสนอเชิงนโยบาย จากการประเมินผลตอบแทนทางสังคม ของระบบการจัดการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายใต้คณะกรรมการการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โครงการนวัตกรรมแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์พลาสติก ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ พัฒนาแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ ทิ้งถูก โครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรม การบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน โครงการพัฒนานวัตกรรมแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและการตลาดดิจิทัลสำหรับเกษตรกร ภายใต้ชื่อแพลตฟอร์ม BCG High เป็นต้น ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มีเป้าหมายในการพัฒนาองค์ความรู้ งานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม และต่อยอดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เพื่อเป็น CU BCG Hub ให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขยายผลเชื่อมโยงสู่ BCG Platform ของประเทศ